สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินรุนครับ เอช เอส แปดสิบ RGB Wireless สีขาว หูฟังตัวใหม่จาก Corsair ที่ทำสีออกมาได้สวยสดงดงามมากๆนะครับ แน่นอนหลายๆคนคงได้เห็นตัว เอช เอส แปดสิบ RGB Wireless ที่เป็นสีดำกันไปแล้ว วันนี้ทำออกมาใหม่ดูพรีเมียมดู high-end มากขึ้น จะเรียกว่าสีขาวไหมก็ไม่เชิงเนาะมันออกแนวแบบสีเทาๆนิดนึงนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้หลายๆคนที่เคยดูรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คงจะทราบกันดีถึงความใส่สบายของหูฟังตัวนี้นะครับ ได้รับ character ของตัวหูฟังมาจากตัววอยเลยนะฮะ ตัว driver ของหูฟังนะครับใหญ่ถึง ห้าสิบมิลลิเมตรด้วยกัน รองรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ผ่านเทคโนโลยี Slipstream นะครับรองรับความละเอียดของเสียงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ด้วยกันในการใช้งานไร้สายนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แต่ตัวนี้ครับแน่นอนมันมีสีที่ใหม่ขึ้นนะครับ และแน่นอนว่ามีเทคโนโลยีที่อัดแน่นไว้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเนาะ โดยตัวหน้ากล่องของตัวหูฟังนะครับ ก็จะมาในลักษณะนี้เลย เป็นกล่องกระดาษนะครับ สีดำมีลวดลาย เป็น pattern สามเหลี่ยมของ Corsair เขานะครับ นี่คือตัวหูฟัง สีสวยมากๆนะครับ การรองรับนะครับ ตัวนี้เป็น Dolby Atmos Spatial Sound นะครับ ใครที่ใช้กับตัว Windows นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะ ผ่านตัว Microsoft Store นะครับ ลงไว้ปุ๊บก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์เสียงที่อัดแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ มีไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนแบบ omni directional นะครับ ไมโครโฟนที่เขาบอกว่าเป็นไมโครโฟนในรูปแบบ broadcast grade เลย ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสวมใส่ที่เขาระบุไว้เลยว่าสบายมากแน่นอนนะครับ ใส่แล้วเหมือนไม่ได้สวมใส่อะไรอยู่เลยแหละ การเชื่อมต่อนะครับรองรับทั้ง พี ซี Mac PlayStation ห้า และ PlayStation สี่ นะครับ ในที่นี้คือรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะอ่าหมายความว่าคุณเอา dongle ไปเสียบกับ Play สี่ หรือ Play ห้า คุณก็สามารถใช้แบบไร้สายได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นกันนะฮะรองรับตัวซอฟต์แวร์ iCue iCUE นะฮะที่จะปรับสีปรับแสงของตัวหูฟังได้เป็น RGB นะแล้วก็จะปรับ mix ต่างๆ ได้พวก Equalizer นะครับ จูนหูฟังนะครับ ปิดไมค์ mute ไมค์ side tone ต่างๆ ได้หมดเลย ด้านหลังนะครับของตัวกล่องก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ point เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะด้านนี้เลยนะฮะ การรองรับความละเอียดเสียง ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ที่ ADBIG แจ้งไว้ ผ่านเทคโนโลยีไร้สาย Slipstream ที่ให้การตอบสนองได้ไวนะครับ เหมือนใช้งานแบบมีสายเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะ เพื่อนๆก็จะได้การรองรับรายละเอียดของเสียงนะฮะ ที่สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ด้วยกัน อัดแน่นจริงๆนะฮะ เรียกว่าฟังเพลงเหมือนอัดมาจากห้องอัดกันเลยทีเดียวแหละ นอกเหนือจากนี้นี่ฮะตัวไมโครโฟนที่สามารถพับเก็บได้มีไฟแสดง indicator สถานะต่างๆด้วยนะครับ ใส่ดูจากภาพแล้วใส่สบายแน่นอน ปรับในเรื่องของเสียงและ Equalizer ได้ง่ายๆเลยนะ ผ่านตัว on the fly control ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันดีกว่านะครับ ว่าเทคโนโลยีขนาดนี้ตัวจริงจะขนาดไหนกัน ดึงกันเลยแล้วกันนะ แบบนี้นะครับ กาวพี่แกเหนียวมากนะฮะ ราคาของหูฟังตัวนี้นะครับ เท่าที่สืบทราบมาก็จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ สี่พัน ปลายๆ ช่วงนี้อะไรๆก็ขึ้นกันหมดเลยนะ ฮาร์ดแวร์นะครับ หมูเนื้อหมูเนื้อไก่ค่าน้ำมันขึ้นทุกอย่างจริง แม่เซ็ง <laughs> โอเค กลับมาดูที่ตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ อยากจะให้เห็นความพรีเมียมนะฮะของการออกแบบตัวกล่องของ Corsair เขานะครับ นี่คือโลโก้นะครับ Corsair เงาเงาอยู่ตรงกลางของตัวหูฟังตรงนี้เปิดออกมาปั๊บนะครับ ก็จะเจอกับตัวหูฟังที่จะมีซองกันชื้นเอาไว้ด้วย นี่ตัวหูฟังเฮ้ยสีสวยอะ dongle อยู่ไหนอะขอหน่อยขอหน่อย นี่ กล่องด้านในตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง dongle เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะ มี dongle มีสาย มีคู่มือมา นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว dongle หรือ receiver นะฮะ ของ Corsair เขา ตัวจิ๋วแบบนี้ เสียบกับ พี ซี ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ เป็น Slipstream เทคโนโลยี ตัวนี้จะเป็นตัวสายนะครับ สายชาร์จและสายสัญญาณ ตัวหูฟังตัวนี้นอกจากการใช้งานในรูปแบบไร้สายได้แล้ว ยังใช้งานแบบมีสายได้ด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานมีสายก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ซึ่งแน่นอนหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับสำหรับหูฟังไร้สายของ Corsair การเปิดใช้งานในรูปแบบมีสายคือต้องปิดหูฟังก่อน อ่างงไหม ต้องปิดตัวหูฟังก่อนนะครับ กดที่สวิตช์ปิดตรงนี้หนึ่งทีนะฮะ แล้วก็เสียบสายเข้าไป จะใช้งานได้เลยในทันทีในรูปแบบการเชื่อมต่อสาย ถ้าเรายังเปิดตัวหูฟังอยู่เนี่ย เขาจะปรับโหมดไปใช้แบบ dongle หรือ wireless นั่นเอง อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองไปทำกันดู โดยตัวสายนะครับ ด้านหนึ่งเป็น Type C ด้านหนึ่งเป็น Type A นะฮะ สายตัวนี้มีความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร เป็นสายถักนะฮะ อันนี้สวยงามทีเดียวนะ ตัวสายตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านในส่วนของตัวคู่มือตรงนี้ก่อนได้ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะ อยากจะให้อ่านกันก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อหูฟังหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีคู่มือลองเข้าไปดูก่อนนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีฟีเจอร์ หรือมันอาจจะมีการแก้ปัญหาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ ADBIG พูดไปนะครับ นี่คู่มือการใช้งานนะครับ และนี่คู่มือการรับประกัน และนี่ฮะ อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน หลายคนถามว่า เอ้า แล้วมันมี Dolby Atmos มานะฮะ มันจะต้องไปโหลดยังไงนะครับ นี่แหละที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เป็นฟีเจอร์ Dolby Atmos Spatial Sound นะครับ สามารถไปโหลดได้ผ่าน Microsoft Store เขาระบุเอาไว้เป็นขั้นตอนเลย หนึ่ง สอง และ สาม ง่ายๆ คือไปดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราใช้หูฟังเนี่ยเขาก็จะ detect ให้เอง โดยที่เราไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มเติม อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันมาด้วยนะครับ ส่วนตัวหูฟังเอง อ่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตัวหูฟังนะฮะโอ้โหสีไม่กล้าจับแบบ จริงจังเลยอะ กลัวเลอะ <laughs> สีมันละมุนมากเลยนะครับโหมันขาวแบบ ขาวจะว่าขาวจั๊วไม่ก็ไม่ใช่นะขาวเทาๆนวลๆนะฮะ นี่คือตัวหูฟังนะครับ เอช เอช แปดสิบ RGB Wireless ในเวอร์ชัน White Edition นะครับ แน่นอนนะครับดีไซน์ของตัวหูฟัง แข็งแรงทนทานนะครับแล้วกลิ่นอายของหูฟังชัดๆเลยมาจาก Voice Series นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ Voice Series ให้ดูนะสำหรับตัวหูฟังเนาะการสวมใส่ใช้งานนะครับก็มีความแข็งแรงทนทานอยู่เขาเสริมในส่วนของข้อต่อหรือว่าโครงสร้างของตัวหูฟังนะครับเป็นอลูมิเนียมอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะฮะด้านบนนะครับที่ครอบศีรษะก็จะมีการ ทำลวดลายเป็น Corsair ตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นตรงนี้ เป็นคล้ายๆกับยางยืดเนาะเพื่อครอบศีรษะอีกทีมีหนังด้วย นะครับหนังตรงนี้เพื่อให้แนบกับสรีระของเรานั่นเองนะครับทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะฮะ ด้านข้างการเก็บงานเก็บงานได้ดี พรีเมียมตามสไตล์ของ Corsair จริงๆแม่เสียงสั่นกันเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยตรงนี้งานพรีเมียมมากๆนะครับหูฟังก็จะบิดได้แบบนี้นะครับระดับหนึ่ง นี่ด้านข้างก็จะมีไฟเป็น อาร์ จี บี นะครับเวลาเปิดใช้งานก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นมาแบบนี้นะฮะสามารถไปปรับแต่งภายในตัวซอฟต์แวร์ได้นะครับด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่ม control นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ power on power off นะครับแล้วก็จะมี wheels นะฮะสำหรับที่จะปรับเสียง volume นะครับและสามารถปรับในส่วนของตัว equalizer ได้ อีกด้านหนึ่งนะครับไม่มีตัว control อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้เป็นที่ซ่อนของตัวสายเชื่อมต่อชาร์จไฟนะครับ ในฝั่งของไมโครโฟนถ้าสังเกตเห็นกันตรงนี้จะเห็นว่าไมโครโฟน mute อยู่นะครับจะมีไฟสีแดงกระพริบแบบนี้อยู่นะนี่นะสังเกตดูกันได้เลยนะครับเวลาใช้งานนี่ก็พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่า สะดวกง่ายมากเลยนะฮะ แล้วก็จะดัดไมโครโฟนได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นแบบ omni directional นะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาลองเสียงดูกันนะว่าเสียงไมโครโฟนจะแจ๋วแค่ไหน ส่วนตรงนี้เด่นมากเลยอะ มีการ น่าจะเป็นยิงเลเซอร์ไว้ เขียนว่า เอช เอส แปดสิบ เดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่ดูกันหน่อยสิว่า จะเป็นยังไง ตัวนี้มันจะไม่ใช่ในรูปแบบที่ หูฟังแบบดึงเข้าดึงออกนะครับ มันจะมีตัวนี้ที่รัดศีรษะอยู่ เพื่อให้แนบนะฮะ ลักษณะการใช้งานเป็นแบบนี้ อืม นี่ มันก็จะรัดศีรษะของเราตรงนี้ นะฮะ เพื่อให้มันพอดีนะฮะ ส่วนตัวนะ ที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าหัวผมใหญ่ไป <laughs> มันเหมือนมันจะ รัดตรงนี้เยอะขึ้นไปหน่อยนะฮะ มันจะไม่เหมือนกับการที่เราปรับเองนะฮะ แต่ถ้าใส่ไปสักพักก็คงน่าจะชินละมั้ง เดี๋ยวลองใส่ดูอีกรอบ เนี่ย ตรงนี้มันจะรัดศีรษะของเราอยู่พอสมควรเหมือนกัน เมื่อกี้ฮะที่บอกไปในส่วนของตัวด้านบนนะฮะที่มันจะล้างๆหน่อย มันมีวิธีแก้ครับ ผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะงงมันทำแบบนี้ได้ด้วยใช่ไหมนี่ฮะข้างในครับ จะเห็นว่าเป็นผ้าตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกครับ ซึ่งเราสามารถเอาออกมาได้ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันรั้งหัวไปเนี่ย เราสามารถคลายมันนะฮะ ให้มันรูสออกมานะฮะ ให้มันไม่ไม่แน่นจนเกินไปนี่ นี่คลายยางตัวนี้ออกมา เอาฟังแล้วหน่อย แบบนี้ ตรงนี้มันก็จะ ไม่รัดศีรษะของเรามากเกินไปละ เดี๋ยวลองใส่ดูใหม่อีกรอบนึง เออ ใช่เลย มันต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่า standard ที่เขาใส่มาเนี่ย มันจะค่อนข้างตึงหน่อย ถ้าเราไปปรับ มันก็จะไม่รัดหัวของเรามากเกินไป ใส่สบายขึ้น แล้วก็ตรงเนี้ย ที่มันยืดๆตรงเนี้ย มันจะคลายออกมานะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึง อ่ะ โอเค เออดีขึ้นเยอะเลย ถ้าไม่คลายตรงนี้ออกมาเนี่ย มันจะรั้งขึ้นไปแบบนี้ฮะ อันนี้ใช้ได้ละ อ่ะโอเค ส่วนในเรื่องของที่ครอบหูนะครับ ตรงนี้ จะเป็นตัวฟองน้ำนะครับ แล้วเป็นแบบผ้าล้วนๆนะครับ ไม่ใช่หนังนะ เป็นแบบผ้า ตรงนี้แน่นอนใส่สบายนะครับ แล้วก็จะไม่มีการแบบฉีกขาดหรือว่าลอกเหมือนหนังพวก พี ยู นะครับ อะไรต่างๆที่เราเจอกันบ่อยๆ ตัวนี้แก้ปัญหาตรงนั้นได้เลย ใส่สบายนะครับ แต่ข้อสังเกตของมันก็มีตรงที่ในตัวฟองน้ำด้านในนะฮะ มันเป็น Memory Foam ใส่สบายก็จริงนะครับ แต่ที่ครอบเป็นด้านนอกนะครับ เป็นผ้าเหมือนกัน สิ่งหนึ่งเลยคือเวลาใช้งานนะครับ มันจะไม่เก็บเสียง อืมหมายความว่าอะไร เราจะได้ยินเสียงจากข้างนอกอยู่บ้างนะครับ ไม่เหมือนกับการที่เราใช้เป็นหนัง เพราะหนังเนี่ยเสียงมันจะลอดผ่านได้น้อย แต่ถ้าเป็นผ้ามาแน่นอนนะครับ นี่สำหรับตัวหูฟังก็แบบนี้ แข็งแรงทนทานนะครับ ขอลองสวมอีกรอบสิ ดูตรงนี้ อืม เดี๋ยวลองพี่หุ่นยนต์ของเราหน่อย ป๊าบนี่เห็นไหมตรงนี้ต้องไปลองดูนะว่าสรีระของเพื่อนๆเนี่ย เข้ากับหูฟังตัวนี้หรือเปล่าส่วนตัวนะ ผมว่าผมหัวใหญ่อาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวผมมากเท่าไหร่นักอ่ะนี่คือในส่วนของตัวหูฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปลองในเรื่องของเสียงและในเรื่องของไมโครโฟนแล้วมาสรุปกันนะครับว่าหูฟังตัวนี้เป็นอย่างไรไปดูกันต่อได้เลยครับ
เราเข้ามาอยู่ในซอฟต์แวร์ iCUE นะครับ รอบนี้จะมาลอง เอช เอส แปดสิบ นะครับ ที่เป็นตัว อาร์ จี บี Wireless ให้ดูกันนะฮะ เข้ามาถึงก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ปรับแต่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด scene นะครับ ที่เป็นการปรับสี ปรับแสงต่างๆ แบบรวดเร็วนะครับ มาพร้อมกับในเรื่องของนี่เลย การแจ้งเตือนนะครับ ว่าหูฟังตัวนี้รองรับ Dolby Atmos ที่เป็น Spatial Sound นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ผ่านตัว Microsoft Store นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นโหมดการปรับ อี คิว อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะเป็น Pure Direct Movie Theater เอฟ พี เอส Clear Chat และ Bass Boost นะครับ จิ้มเข้ามาที่ตัวหูฟังนะฮะ ก็จะเจอกับการปรับแต่งต่างๆ อยู่พอสมควรเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Lightning Effect นะครับ ก็คือในเรื่องของสีไฟนะฮะของตัวหูฟังนั่นเอง ที่สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยนะครับ แบบ Lightning Link นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับทุกอุปกรณ์ก็ยังได้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟอื่นๆ ที่เป็น preset ต่างๆ ที่เราสามารถปรับแต่งเองก็ยังได้นะครับ เป็นในส่วนของตัวโลโก้บนตัวหูฟังนะครับ ด้านบนครับจะเป็นในเรื่องของ Equalizer นะครับ ที่เราสามารถเลือกได้ และสามารถที่จะ Create เองก็ยังได้นะครับ ปรับในเรื่องของ Mic Volume นะครับ อันนี้ผมปรับไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวจะลองลดมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูกัน นี่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวใหม่นะครับ ความดัง มี side tone นะครับ เสียงตัวนี้ก็ จะย้อนเข้าหาผู้พูดนะครับทำให้ควบคุมเสียงตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องตะโกนให้มันเสียงดังนะครับ ตรงนี้ก็เป็น side tone นะครับ เป็นเสียง feedback นะครับ เวลาพูดก็จะได้ยินเองด้วยนะครับ ในหูฟังเสียงจะย้อนกลับมานั่นเอง ปรับโหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสเตอริโอให้เลือกกันนะครับ มีในเรื่องของ device setting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ สถานะนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นในรูปแบบ ยู เอส บี อยู่นั่นเองนะครับ ความสว่างนะครับของตัวโลโก้บนตัวหูฟังนะครับ Mic Boost นะครับที่จะเพิ่มนะครับในเรื่องของ gain นะครับ เพิ่มความดังของไมค์เพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าเสียงเรารู้สึกว่าเสียงไมค์เราเบาไปนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้ มี Auto Shutdown นะครับ เพื่อถนอมแบตเตอรี่บนตัวหูฟังนะครับ มีโชว์ battery gauge นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ สถานะต่างๆ Voice Prompt ก็คือเสียง พูดนะครับที่จะเข้ามาสู่ตัวหูฟังนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ แอล อี ดี Mix นะครับ เปิดปิดได้ตรงนี้ แล้วก็ pairing ตัว dongle ได้ รวมถึงสามารถที่จะ pairing ตัว dongle ที่เป็น Slipstream กับอุปกรณ์อื่นก็ได้เช่นกันนะครับ นี่คือการปรับแต่งในฝั่งของตัวหูฟัง ซึ่งเสียงทั้งหมดที่ทุกคนได้ยินไปเมื่อสักครู่ เป็นเสียงจากตัวหูฟังโดยตรงนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่แน่นอนครับ ขาวเด่นเป็นสง่า สวยหรูหราไฮโซมากๆ ในเรื่องของเสียงนะครับ ก็เป็น character ของทาง Corsair เขาเนาะสำหรับในส่วนของตัวหูฟัง Corsair เอช เอส แปดสิบ นะครับ ในตัวที่เป็น อาร์ จี บี ตัวนี้เป็น Wireless ด้วย จุดเด่นของเขานอกเหนือจากในเรื่องของหน้าตาแล้ว มันก็จะมีในเรื่องของ Material เรื่องของวัสดุการออกแบบที่ต้องยอมรับจริงๆนะฮะ ว่า Corsair ทำมาได้ดีโดยตลอดกับหลายๆฮาร์ดแวร์ของเขาหลายๆ gaming gear ของเขานะครับ เช่นกันกับตัวนี้ โดยเฉพาะกับสีนะครับ ที่มาในโทนขาวแต่มันไม่ได้ดูขาวแบบโอโม่ขนาดนั้น มันดูขาวแบบมีมิติ แล้วมีสีเงินมีสีเทามาตัดสลับด้วยทำให้ตัวหูฟังมันน่าดึงดูดและน่าค้นหานะ ถ้าถามผมว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับใคร บอกได้เลยนะ มันไม่เหมาะกับผมหรอก เพราะผมเป็นคนที่ บางทีก็เลอะเทอะนะ ไม่ได้หมายถึงว่านิสัยเลอะเทอะนะ หมายถึงว่ากินนู่นกินนี่มาเดี๋ยวไปโดนหูฟังมันจะเลอะหรือเปล่า หรือฝุ่นหรือเราประกอบคอมแบบนี้ บางทีพวกน้ำมงน้ำมันหล่อลื่นมาโดนปั๊บดำเลยนะครับ มันต้องเป็นคนที่เป็นคนสะอาด แล้วก็เรียกว่าทำความสะอาดโต๊ะตัวเองบ่อยๆนะครับ ดูแลโต๊ะได้แบบมินิมอลอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไปรกระเกะระกะเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับ เพราะหูฟังมันดูแบบพรีเมียมจริงๆนะครับ มันดู มีอะไรที่โดดเด่นจริงๆนะครับ ใครที่ชอบหูฟังโทนประมาณนี้ ดีไซน์โดดเด่นประมาณนี้ ใส่สบายแบบนี้ เอช เอส แปดสิบ ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่มองว่าอยากได้หูฟังแบบนี้ แต่ไม่อยากได้สีขาวสีดำมีไหมมีเหมือนกันนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับสำหรับเจ้า เอช เอส แปดสิบ ใครที่สนใจก็ไปลองดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมไปลองจับตัวจริงดูก่อนว่าถูกใจไหม ใส่แล้วเข้าสรีระหรือไม่นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมปรับตรงนี้ให้เหมาะสมกับเราด้วยนะครับ ในส่วนของตัวที่ครอบศีรษะตรงนี้นะครับ ปรับให้เหมาะสม คุณจะได้ไม่รู้สึกเหมือนตอนแรกที่ ADBIG สวมใส่แล้วทำไมมัน แน่นหัวจังนะครับ อย่าลืมปรับด้วย นี่คือหูฟัง เอช เอส แปดสิบ อาร์ จี บี Wireless นะครับ รองรับทั้งตัว Wireless แบบ Slipstream เสียงไมโครโฟน โอเคในระดับหนึ่งนะครับ เสียงใช้ได้ตาม character ของ Corsair เลย เล่นเกมมันแล้วก็ใส่ได้ตลอดทั้งวันใส่สบายด้วยแบตเตอรี่ ยี่สิบ ชั่วโมงใช้กันยาวๆได้เลยนะครับ หรือจะไปเชื่อมต่อผ่าน Play สี่ Play ห้า ก็ทำได้ นี่คืออีกหูฟังที่น่าสนใจครับสำหรับ เอช เอส แปดสิบ อาร์ จี บี Wireless จาก Corsair ตัวนี้ขอบคุณ Corsair ที่เอื้อเฟื้อหูฟังมาให้ได้ลองกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ